ตนนี้เรากัขี่รถจะไปลงที่อนุสาวารีย์ประชาธิปไตยเนะาะท่านผู้ชมขึ้นรถเม่ที่ว่าเป็นสีแดงเ,เนาะราคา8ดบาทท่านผู้ชม8บาทตลอดซ้ายเนาะรปลงว่าจะแดบาทเนาะแต่ว่าก็มีจอเนาะ8บาทแต่ว่ามีจอเนาะแบบเวลาหอดไ้กับคือว่า จะ,จะมีเืัอหอดไซน์สำนี้เจ้าบอกเนาะว่าทำหอดยืดได้แล้วเนาะคือว่ามันจะมี G P S ถูกข่านเนาะรถเ,เมล์ประจำทางอยู่ในกรุงเทพคือว่าสะดวกสบายไร้ทางส้มนีเนาะผู้หางกตจะประมากนี้ทางส้งมรถเมล์บาทตลอดซ้ายเนาะ จำโมเมียแต่ว่าจะถือว่าซื้อผุ่มเนาะแปดบาทราคาติดต่อทางท่องเทบ่ยายสบาย,ายเที่ยวแที่ราคาประหยัดเนาะแปดบาท <c oughs> รถมบบบบี่แบบนี้ก็ดีแบบนี้ทางชมเราได้เห็นวิวได้เห็นบรรยากาศเนาะราคาก็ถือว่ นะครับสบายดีและสวัสดีทา่านสมบูร์สุขสุขล้นตอนนี้บราเม้นไทกำลังอยู่ที่ถนนหลากชะเดิมเนินกลางเนาะจาก GPS เฮากับที่ว่าเ่นขึ้นชื่อว่าถนนหลากชะเดิมเนินกลางเนาะแล้วก็บน้นที่มีจุดวงเวียนก็นคืออนุสาวารีประสาธิปไตยเนาะทือว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่ว่าเฮาเห็นกันเรื่อยๆเนาะ อยู่ในทีวีทางผู้ชมรือว่าห้าสีเห็นกันในทีวีตลอดเนาะว่าสิเป็นการเข้าหลบชุงสะอาดของทางประเทศไทยเนาะคือว่าเาสิเห็นสัญลักษณ์แห่งนี้ปรากฏอยู่ตลอดเนาะและมัหนี้เราแว่นไส้กัไดมารหอดมาเทิงวันนี้นะครับผู้ชม้วก็ที่ว่ามาเห็นความสวยงามของถนนเนาะ เพื่อได้มาเห็นความสวยงามของถนนแห่งนี้เนาะเพื่อเป็นถนนที่ว่าสวยงามร้ายเนาะมีการประดับประดาประดับประดาด,ด้วยดอกไฟแล้วก็แบบมีความลาัางการเนาะ ที่บาเวนไสก็มีแผนที่จะย่างไปวัดภูเขาทองเนาะใบวัดที่ว่ามีบอนสมวิวอยู่ด้านถึงเนาะที่ว่าเาเห็นหลายๆคนที่ว่ารีวิวก็้วที่ว่ามีความสวยงามก็้วที่ว่าน่าสนใจดีเป็นวัดที่ว่าหนาไปเนาะบาเวนไสก็นทลองไปเบิ่งเนาะทำไปชม แต่ว่าในมุมเบื้องนี้เนะาะบรเป็นใส่คันขางเห็นว่ามีผู้คนล่ายๆเนาะบางคนก็มานอนแถวข้าขงๆนีบกว่าเขาเจา้ากำลังเห็นยังอยู่นอนในเขตนี้แต่ว่าล่า,ายคนเข้าเจ้าก็แบบเพื่อล,ลายคนก็ขลายแบบขล้ายรถตลีเนาะรถตลีเนาะ ก็คงจะมีน้องๆนะเพียรกำลังยางขาทางเนาะเดีย๋ยวเขาสี้ยางไปทางนี้เนาะไปเบิ้งหนุม่มสาวไปประชาริประยแล้วเขากระสิอยางไปวัดภูเขาทองเนาะวัดสเกตมีวัดหลายวัดนอนในเขตนี้ทำส้มเดีย๋ยวเขาไปเบิ้งนํากันอันนี้ก็เป็นถนนหลาดชันน้ำนเนินเนาะแล้วก็ จะเป็นโรงเรียนประชาธิปไตยเนตอท่านผู้ชมอนุสาวรีย์ประชา,า,าธิปไตยเนาะท่านผู้ชมช่วยสวยงามเนาะเก๋นีชที่ว่าในช่วางานี้ก็ช่วว่า,ามีการการเกียมเนาะน่าจะเป็นพระราชพิธีเนาะ วันประสูตรของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหสสรัชกาลที่ทสิบเนาะทนผชมบูวาเบาเม้นไส่เลอาถือรือบบัเนาะตามซับ拉าเนาะหาเบาเม่นไส่เบาพิษก็ต้องขอโทษขอภัยด้วยท่านผู้มลงา萨ซาับเนาะมมโมเมน์ซับ拉า,า,า,าเพื่อเบ่าเบาม่นไส่เบ่า拉萨ซับถืกอกูบบัเนาะ เราเือก็ต้องขอโทกขออไัยแล้วตอ,ออลตอนนี้เรแม่ใส่กับศิภาทานผู้ชมยางไปวัดภูเขาทองเนาะเดี๋ยววัดวัดสเกตเนาะที่หลายๆคนถูกกันแล้วก็มีเส้นทางอยู่ตามตามมีเส้นทางอยู่ตาม g p s คือไปด่านนั่นเนาะเดี๋ยวเราจะยางไปเบ่งทาส้ม แต่ตอนนี้เข้ากปสียางว่าทางนี่เนะาะทำรชมเขาสีเดินไปตามทางนี่เนะาะถนนถนนดินสอเนาะเข้าสียางไปทางถนนดินซอเนาะตามป้ายนี่แต่สีมีวัดผู้เขาท่องหรือว่าวัดสเกตอยู่นี่เนาะเดี๋ยวเขาสีพาทุกคนไปเบ่งกัน ที่ว่าทางด้านนั้นที่ว่าถ้ท่นี้ก็ที่ว่าสิเป็นเพื่อนเป็นตึกที่ว่าบกโอยสูงเนาะที่ว่าแถวนี้เขตนี้เพิ่นจะกำหนดบ่ให้เห็ดตึกสูงเนาะจะมีกำหนดที่ว่ายูนในเขตที่ว่าเป็นเขตบรมหาไก่แถว แถวเครือขตนี้มันจะสิไก่ขตแถวมรมาลาสว่างเนาะนั่นทานผู้ชสมเขาจะเลี้ยวเห็นหวัดอยู่ทางหนาเนาะเดี๋ยวเขาสิบ้าทานผู้ชสม้มยางไปปืนเนาะเดี๋ยวยางไปเบื่องน้ำกันทานผู้ชสม้มอ่าตอนนี้เขาก็ยางมาหอดจุดนี้ทานผู้ชสม้มเบื้องในก็นสิเป็นอนุสาวารีประสาธิปไตยเนาะเบื้องนั้นทานพุ่มสมเาจะเห็นจอมหวัดนนาจะเป็น วัดสะเกดหรือว่าวัดภูเขาทองเนาะที่ว่าจอมอยู่สูงสูงแต่ว่าทางด้านนั้นจะเห็นเป็นวัดคือกันเนาะสวยงามคือกันบอมันไสกับตัดสินใจอย่างเนาะสิไปทานใดก่อนพอม่นไสกับสีเหลืองยางไปวัดสเกตก่อนเนาะยางไปวัดที่ว่าเป็นจอมสูงสูงีกก่อนเพาหนาจะได้เห็นวิวหรอกะเห็นหลายๆอย่างเนาะ เดียวห้อยยางตรงไปเบื้องน้ำนักการทันสมลดไลยมาหนิมีก็น่าจะเป็นอาคารราชการเนาะเดี๋ยวห้อยยาง,งไปเบื้องน,ะน้ำการทัสม้กลเติมน้งทัน,นสนะมเดี๋ยวปเราสิเดินไปนะ้อ ความจริงเท่ากับเหลือที่จะลงอยู่ใกล้ๆเขตนั้นก็นได้เนาะท่านผู้ชมแต่ว่าบางเมนใสอยากเห็นอยากมาไกา่อยากเบิ่งอนุสาวรีย์ประสาธิปไตยเนาะก็เลยเหลือที่จะลงอยู่บนเขตอนุสาวรีย์และกาสิย่างเขาเนะย่างไปเบิ่งวัดเนาะเดี๋ยวเข้าย่างไปเบิ่งนน้ำกันท่านผู้ชม วันนี้อากาศห่อนลายวันนี้อากาศห่อนลายประมาณสามสิบเจ็ดองศาเนาะห้าสามสิบแปดเนี่ยทาทนผู้ชมเออห่อนห่อนเอามาเอาเง้นแต่หูว่ายางไปทางอีกสีสอดหรือบอเนาะสีมีส่อยหรือบอแต่ทางลองยางไปเลย เดอ๋ยาไปถือเคลื่อนองระชสชนวะเดี๋ยวเราเบ่งเส้นทางอยู่กูอยู่ g o o ก l e Map กันเนาะโอเคถือว่าเป็นเส้นทางที่ว่าสอดถึงอยู่เนาะเออาแต่าเป็นคลองไอ้ทำผสมเอื่อเป็นคลองเนาะเป็นคลองนะ้ำเ,เสียเนาะเดี๋ยวเราจะย่างออกไปทางเกานะ่าเนาะ ยางทางซอยนี่โอ้โ,โหมันสีสอดใช่ถ้าเหลือยางมาทางนี้แล้วเนาะเขาก็ต้องไปือว่าลองประสบการณ์ใหม่ือว่าเขาทมผี่คนแถวน,นี้เนาะคนว่ายางไปทางนี้ก็ได้เน,นา,านเะยางไปทางนี้ซื้อเลยยางไปทางนี้ซื้อเลยก็สีอสอดวัดคือกันเนาะ มีทางทะลุสอดกับพอ้ดีเลยทาผู้ชมเฮาแต่อย่างสมอีกมิติหนึ่งของของแบบชีวิตการเป็นอยู่เนาะในเขตนี้เนาะได้เห็นอีกมิติหนึ่งของกรุงเทพเนาะอ๋อนี่ก็จะเป็นคลองเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นซอยทางางานแคม แค้มคอ,องเลยเนาะนี่เขตนี้เฮาก็สิเห็นว่ามีวัดหลายบ่อนท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกมุมน,นึงเนาะท่านผู้ชมของกรุงเทพเนาะ เมื่อกี้นี่เฮากระทำเข้าเจ้าเนาะว่าทางนี้สามารถยังทะลุสอดวัดที่เฮาเห็นบ่เพิ่นว่เออสามารถสอดยังสอดได้เพิ่นจนยางมาี่ให้เบิ่งเลยเนาะ่ใจดีขนาดว่าเฮาถามผู้ใดอยู่ตั้งแต่เฮามานี่เนาะว่าทุกคนให้ความวมือเนาะ ผู้ซึกประทับใจลายเขาเจ้าพ่อยังยางไปส่งห้อง่ปละเวลาทำเขาเจ้าืัวใจดีลายอ้าวตอนนี้เขากัญยางมาสอดเส้นทางแล้วเนาะยังมาสอดทุนทางแล้วตอนนี้ โอ้ว้าตูทางเขาวัดเบื้องได้น้องาอแมนใส่กระซางมากขนาดมากจากเบื้องครับคุณเนาะห่อตามห้องตามซอยก็งามขนาดทำส้มบอลนี่ก็างามขนาดบอลน,นี่เป็นกำแพงอีกเนาะบอลนี่ก็นเป็นกำแพงแบบพลาลัสสว่างเลย เลือบอลน,นี่กันนาจ,จะแมนบอลน,นี่แหละเนาะทีขเขาจะแสดงนังเนานะห้าสิเขาวเบืองนี่บ่หรือห้าสิเขาวเบืองเบืองนั้นเนาะนี่กัเป็นวัดงามๆอีกเนาะตั้งทางเข้า,ขานี่กัเป็นวัดวัดงามคือกันนี่เนาะวัดนี่กันห้าสิบอันนะครับ วัดราชนัดดารามมหาวิหารแต่ว่าวัดนี้ก็ถือว่าสวยงามยังไงเนะาะอลังการไยท่าผู้ชมคล้ายๆกันนอกครับอันนั้น คข่ายๆกันครับกำแพงของมหาลาชวังเนาะมรกมหาลาชวังเนาะเดี๋ยวเราล่องเขาไปส้มวัดนี่ก่อนเนาะเขาจังออกมาเลาะส้มวัดผูดอ้อมขางเนาะทานผู้ส้มวัดทิวาเฮาเบิ่งเห็นอยูใ่ในออมขางขององวัดนี่เนาะ พอวอาเป่าไมา้เฮาจะมาหนีเฮาต้องมาหนีก่อนเนาะนี่ก็จะเป็นทางเขาวัดนี่เนาะนี่ก็เป็นวัดที่เราสวยงามคือกัน ผู้ชมมันก็เป็นอีกวัดหนึ่งนอกที่ว่ยาใหญ่หลกักงะสวยงามแต่เ้าสีบทิษัทขาวไปห้าสีเหลือกมาวัดนี้ก่อนโอ้โหรถไลยขนาดมอเห็นทางมาไล่โอ้โหสามทางแน่เด่ ต้องไปขมามยืนนั่งมาไลาา่เนาะแม่ใต่จะไปขมามยืนทั่งมาไลา่ครับโอ้าบอลนี่สวยงามขนาดท่านผู้ชม ที่ว่าเพิ่นตกแต่งสวนบ่อนี่ที่ว่าสวยงามอะนี่เนาะในเขตนี้เฮาก็สิเห็นว่าบ่ค่อยมีตึกสูงเนาะเนื่องจากเพิ่นมีการกำหนดเขตเนาะบ่อนี้จ้าเพิ่นจะมีการกำหนดบ่ให้สร้างจะมีการสร้างตึกสูงบ่เกินเท่านั้นเท่านั้นเนาะบ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะการฮอนลายมื เดี๋ยวเข้าไปขามทางมาหลายเนาะท่านสู้มไปเบิ่งนหมกันถนนมหาชัยเนาะเนาะ ห,าหน,าาน,นาห้องกษตรกรามทางไปเบื้องเนาะทางไปชุ่มเพื่อไปเขาวัดด้านหน้าห้องห้องเกษตรนะทั้งหนามีป้ายปืนเนาะป้ายปืนใหญ่เนาะที่ว่าเป็นป่าเซกับขอบของกำแพงเนาะเนาะสิเป็นหัวปืนใหญ่เนาะ อาหัวปืนใหญ่เป็นเล็กทั้งแท่งเลยเนาะเครื่องขึ้นนี่นะจะงามขนาดท่านผู้ชมเราไมีไฟอยู่ฝืนเนะระราะกรมพลการเมืองเนาะย่างโมเมนต์ทางเขาได้ท่านผู้ชมบนี่เพราะว่าเป็นทางเขาทะเบื่องได้เนาะทางเขาวัดเนาะเท้าป็นซาง ป,ป้าปุงเป็นปอมป้ากาเนาะเดือสวยงามลายในเขีนโอ้เบื้องหนแห้งงามทานผู้ส้มเป็นถนนเป็นถนนผ่านเพื่อเป็นถนนแบบคือในข่าวพระราชสำนักเนะาะบ่าแม่ไส้กับโอหูสีเว้าวนอนทานผู้ส้มโอหูเชื่อเชื่อ,อยัน ยันเบาพิษเนาะทางผู้ชมแต่ว่าเห็นว่างามายเส้นทางเข้าไปเอากระสียางไปเขาวัดเนาะยังไววงม่นหะนเนาะดว่าวัดอยู่ในๆบเนาม่นทางผู้ชมยังอยู่เบื่องอีกได้ ทีว่ากำแพงนันโบแมนกำแพงวัดเนาะที่เาเห็นเมื่อกี้นี่โบแมนใส่คิดว่ากำแพงวัดเนาะคิดว่ากำแพงวัดแห่งนี้เนาะแท้โบแมนเนาะเป็นป้อมปากานแบบทางในเป็นแบบคือสวนสาธารณะนี่เนาะ คือว่าสะพานนี่ก็สวยงามขนาดนี่แต่นี่แต่ซ่งปุ๊กสางหย่อนยุกแบบสวยงามทำที่สมจีบนอนก็ตัวเงินตัวทองร้ายเนาะอยู่ในขลองเราจะเห็น,นหนึ่งสองัวมีปลาหน่อยร้ายเนาะ โอ้ปานิ่นก็รลายท่านผู้ชมตัวทองมันหนาจะกินปลายอยู่เนี่ยเนาะโอเคท่านผู้ชม <c oughs> คิดว่าเข้าไก่หัดแลยเนาะอ้งวู่ไก่ท่านผู้ชมยางไปอีกเรื่อยๆเนาะ ่ไปเรื่อยๆอีกน้อยเดียวเท่านั้นเนาะคือว่าอยู่วนที่วัดหนะบ่แมาลัดเาซยมาแว่าเบงตเบงตจ้อมของวัดนะทานผู้มว่าสูงแล้วกางาะเลาะมา กูหูว่าเพิ่งเก็บขาเขาเท่าไเหร่นะ,ะวัดสเกกิโล ตอนนี้เฮาฮอดทางด้านนาวัดแล้วเนาะท่านผู้ชมโอ้เทื่อสวยงามคั่นน่ะเทื่อด่านลุมก็มีแต่สิง่งปลูกสร้างยินจีแบบเก่าแก่เนาะด้านนาของเฮาเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง